อ่า
ค่ะ
เออ
เจ๊นุชฝันจังไดก่อนที่แรก
ฝันสองคืนนั่นล่ะฝันติดต่อกันนั่นล่ะฝันว่าไปมื้อแรกอะฝันว่าไปงานศพเพิ่นจักฟังของผู้ใดดอกบ่รู้จักนะงานศพน่ะ
อืม บ่ ต่อหวดเลยนะแหม่ที่ว่าเออขี่มอไซค์น่ะ
ต้องวด ขี่มอไซค์น่ะเออแม่นอยู่ของหลานนั่นล่ะ
อืม ฝันว่าขี่จังได
ขี่มอไซค์ตั้งขี่ตั้งหอแหล้ว
หอไปหอมา
หอไปหอมาเลยหมดคืนนึงว่ะ
โอ
บาด้นี้ฝันเป็นจริงติ
<laughs> ฝันเป็นจริงเลยวันนี้มาฝัน้ฝันเป็นจริง
โอ ใส่เปิดเป็นหยังจังว่าเป็นจริง
ว้ายยามมื้อเช้ามาจั่งใดเพิ่นว่าไปเอิ้นเขาเจ้ามาแหละเอิ้นหมู่เพิ่นมานะฮอดศาลได้บุนี่รถก็เลยพาบิน บินอีหลีแหม
เจ็บอีหลีรถล้ม
เจ็บอีหลี
รถล้มติ
โอ้ยหัวมึงนี่ฟาดนี่ล่ะไฟสิ
บ่
ใส่เออ
โอ้เจ้าคือฝันแม่นแท้ๆ
ลง
ใส่จังไหนก็เจ๊
โอ้ ในไตกำแพงใส่ดินบึบเลย
ใส่ดินเลยติ
บึบ
หนาแผลตึ๊ดๆเลยบ่
บึบเลยเจ๊
โอ้ยดุดๆๆไปสิเลย
หนาแผลตึ๊ด
โอ้ย
เอาคือฝันแม่นได้ได้หออีหลีตัวนี้
ว้ายหออีหลีก็ยังวะ
บัดนี้เอารถคันใดไปหอ
เอารถสีเขียวมื้อมื้อนั้น
คนละคันบ่
คนละคันโอ้จะเป็นกูได้ฝันได้หอกูได้หออีหลีเนาะเนาะดีนะว่าหอลงสายว่ะ
โอ้ เจ็บหลายบ่ล่ะบัดนี้
อ๋อก็เติบหนึงละ
แขนซ้ำได้สิแขน
แม่น
แขนจนซ้ำเจ็บแขนข้างเรื่องข้างใดเจ็บอะเจ็บ
ทางซ้าย
ๆไหนโชว์หน่อยเจ๊
โอ้
มันมันขึ้นบ่
โซ่โซ่แม่มันเขียวบ่
มันสู้เขียวมันเอาออกมันก็เจ็บอยู่
อืม
อืม
ป๊าดมาเขียวคักแท้
ไหนเปิดเบิ่งดู
เขียวคักแต่เจ๊
นั่น
อ้าเขียวปื้อปื้อเอาแขนลงเลยติ
ป๊า ด
โอ้มันสั่นจัง
เออ
อืม
ดีนะมีแขนรองรับหัวอยู่น่ะ
ซ้ำจ้ะ
เออ ไปนี่มาถึงน้ำบอกจับไปเจ้า
เอาฟาดเคราะห์เจ๊ฟาดเคราะห์
โอ้ฝัน
ฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์
งวดนี้เราจะถูกเลขเนาะ
ฝันเป็นจริงเออ
แม่น
ได้หออีหลี
ได้ห้อยดีว่ะ
ได้ออกอีหลีฝันที่เป็นจริง
หอคัก ฝันที่เป็นจริง
อันนี้ของแท้มีหลักฐานยืนยัน
ของแท้มีหลักฐาน
รักใหญ่โพด
โอ้ยใหญ่เพิ่นอีดีแหละ
เขียวคักง่ายขนาดคนดำๆยังเห็นว่าเขียวเนาะ
เออ
อืม
ใช่แน่ว่าอั่นบ่เป็นหยังหลายเนาะฟาดเคราะห์ตัวเจ้
อืม ปานนั้นก็ยังลุกขึ้นมาขี่มอไซค์กลับมาเฉย
เออเก่งคักใส่ได้ใส่ได้
เออ ทรมานทนนี่เหรอห่วยยายนั่นก็ขับบ่เป็นเนาะก็ขับมาเอง
อืม มันทะเบียนคันใดไปร่มน่ะ
แปด
ทะเบียนรถ
แปดสี่สามสาม
บ่แม่นคันที่ฝันที่แรก
บ่
เปลี่ยนคันล่ม
เปลี่ยนคันล่ม
แต่ในความฝันน่ะเก้าสามสองสี่
แม่น
อืมฝันคิวอยู่เด้ล่ะเนาะบัดจังซี่น่ะฝันเด็กให้มันคิวในเด้อเจ้
แม่น
ว่าซั่น
<laughs>
ฝันแม่นคักเนาะ
ค่ะก็เจ๊นุชเพิ่นก็เพิ่งรักษาตัวก็เพิ่งได้มาสัมภาษณ์นี่ล่ะไข้แน่เนาะเศร้าไว้ๆเด้อบัดนี้คือว่าฝันอีกหลังจากรถล้ม
อืม โอ้ย ตกลงกับฝันอีกว่าไปงานศพเขาล่ะ
นั่น
ฝันต่องวดเลยแม่นบ่เจ๊
ไปเออไปงานศพเขามื้อแรกเนาะมื้อแรกไปงานศพ
อืม
มันมีแต่โลงศพแหมมื้อแรกเด้ มื้อแลงไปมีงานศพ
จกผู้ใดล่ะ
จักศพผู้ใดบ่รู้จักแต่ว่าไปงานเขา
อืมผู้หญิงผู้ชาย
มีแต่คน บ่รู้คือกันนะเห็นแต่โลงศพเรียงอยู่
อ้าวเจ้าคือว่าแม่หญิงซั่น
อืม บ่บัดนี้มาฝันอีกต่ออีกเดะ
โอ้ฝันรอบใหม่อีก
สองรอบ
โอ้รอบแรกนี่บ่รู้จักว่ามีหญิงผู้ชาย
บ่รู้จัก รอบสอง
ฝันสองเที่ยพุ่นตินี่
แม่นสองคืนติดติดกัน
โอ้
บัดนี้คืนที่สองก็เลยมาฝันนั่นเด้ฝันว่าเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาว
อืม
สูงสูงยืนอยู่หน้าโลงเจ้าของเจ้าผู้หญิงคนนั้นตายแล้วก็เลยยืนอยู่หน้าโลงเลาล่ะก็เลยยืนว่าเอ๊ะระว่าจั่งซี้ผู้ใดเลยว่าบ่รู้จักเขาเดะ
อืม อืม
แต่ว่ายืนอยู่หน้าโลงเจ้าของก็เลยว่าโอ๊ยว่าซั้นกูคือฝันจั่งซี้น้อ
แต่ว่าเจ๊นุชบ่รู้จักเขา
บ่รู้จักเขา
บ่แม่นหมู่แม่นพวกบ่แม่นญาติ
บ่
เป็นหญิงแปลกหน้า
แปลกหน้า
ฝันว่าเขาตายแม่นบ่
เพิ่นว่าเขาตาย
อื
เออก็เลยไปแบบไปงานจักงานเขาแต่เราบ่ได้ตั้งใจไปงานเขาดอก
ม อืม
คือจั่งเขาปรากฏให้เราเห็นน่ะนะ
อืม
อืม
บ่แม่นหม้องเจ้าล้มบ่เจ้าที่หม้องนั้นบ่
นะก็ยังว่าคิดอยู่นี่
เจ้าที่บ่
เนาะเออหม้องเลาล้มน่ะ
อืม
แม่นอยู่ต้องคิดว่านะ
เป็นเจ้าที่เป็น
เพราะว่า
ไปล้มล้มอยู่ปากทางเข้าบ้านนั่นบ่
เพราะว่า แม่นเพราะว่าเขาเคยตั้งแต่ไปเก็บผักติ้วแล้วเขาเคยโยนหยังใส่สักเทื่อหนึ่งแล้ว
เออ
โยนหินใส่เทื่อหนึ่งแล้ว
เป็นจั่งใดไปเก็บผักติ้ว
เออก้อนหินบักใหญ่
หรือใส่เจ๊นุชน่ะ
ดึกใส่น้ำตามโลดเนาะ
โอ้
บ่แม่นคนติ
บ่บ่แม่นคน
เดี๋ยวไปบ่เห็นคน
บ่เห็นหยังก็เลยว่ามาเก็บผักติ้วขอผักติ้วหน่อยเด้อว่าจั่งซี้
อ้อ
นี่เพิ่นไปลงหม้องหั้นเพิ่นไปลงเพิ่นไปลงหม้องแถวๆเลาไปขอผักติ้วเลาหม้องเก่าแหม
อืม
ผักติ้วแหมก็เลยว่าฮ้วยเลยว่าเลขมันก็เลยว่ามันสิบ่มาตัวนี้สิบ่น่ะคิดในใจดอกว่า
โอ้
แต่ว่าในความคิดน่ะได้แล้วล่ะว่าเลขเจ้าของมักมักอยู่มักเลขเจ้าของอยู่ว่ามันสิบ่มาตัวนี้บ่น่ะ
อืม
แต่ว่าเจ๊นุชก็มักอยู่ดอกตัวเดียวล่ะมักน่ะ
มักตัวไหนเจ๊
มีตัวใดแหน่อัน
เนี่ย
อ่านให้ฟังแหน่
อืม มักตัวไหนพิเศษเนาะ
สี่หนึ่งศูนย์
อ่ะ
สี่ศูนย์สี่
อืม
แล้วก็สองสี่แล้วก็หนึ่งสอง
ทะเบียนรถอะไรเจ๊
ทะเบียนรถสี่แปดสี่สามสาม
ที่ที่พาล้มใช่ไหมเจ๊
แม่น
แมน
หันมาให้เบิ่งแหน่
อืม
เอาชูเลยครับผม
อ๋อจะได้โชคก็คราวนี้แหละเนาะเพราะ
โชว์ให้ดูหน่อยอืม
อ่า
ว่า
มือบังเจมือบัง
ฟาดเคราะห์ไปแล้ว
มือ ค่ะ
นี่นะครับเจ๊
ความฝันเจนุชเนาะค่ะ
นี่นะครับผม
อืม
ความฝันของเจนุชนะครับ ตีเป็นตัวเลขนะครับผม ทะเบียนรถก็แปดสี่สามสาม
ทะเบียนรถที่ผ้าลุ่มเนาะค่ะ
นี่นะครับ ฝันที่เป็นจริงของเจนุช
ฝันว่าได้ขี่หอกะได้หอคักหอแน่เนาะพี่น้อง
อืม ไปหอคักหอแหน่
แต่ไม่แน่นะวันนี้เจ๊นุชถูกเลขนะครับผมฝันแบบนี้นะครับฟาดเคราะห์ไปแล้ว
ฟาดเคราะห์เลยเนาะสิมีโชคใหญ่ที่บ้านนี้
ครับผม
ค่ะความฝันเจ๊นุชนี่คือฝันต่อจากที่รถล้มในฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
อืม
เจ
เดี๋ยวลงจักหน่อย
ก็คือฝันสองคืนเหรอครับเจ๊ฝัน
มันเบิ่งชัดๆอืม
สอง
ฝัน
สองคืนต่อกันเลย
โอ้
มันติดติดกันนี่
อืม
จ้ะ
ก็เอียงมากวันนี้อืมโอ้ยยกกันนี่
ไปในฝันที่เป็นจริงก็ถือว่าฝันแม่นอยู่เนาะค่ะเจ๊นุช
ให้เอฟ ซีถือไป
<laughs> ได้เหาะอีหลีใครอยู่บ่เหาะลงสาหยังวะ
อืม
โอ้แต่เหาะลงสาคือสิบ่เหลือแล้วแหละ
ไปล่มตรงต้นพักติ้วหมองผีโยนก้อนหินใส่
ไปเหาะอีหลี
แม่น
อืม
บอกแม่นภูมิเจ้าที่เพิ่นหยอกซื่อบ่
โอ้ยหยอกก็หยอกแรงบ่เว้ย
ผีผู้หญิงบ่เจ๊
ผู้หญิง
เอาลงก่อนก็ได้
ผีผู้หญิง
ผู้หญิงนี่นะ
ผีผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิง
เจ๊นุชมักตัวใดคิดว่า
ในความคิดบ่มักศูนย์สี่สี่ศูนย์น่ะ
ศูนย์สี่สี่ศูนย์เนาะ
มักสี่ศูนย์
อืม
เอาง่ายๆเนาะ
โอ้มักมักสี่ศูนย์สี่ใช่ไหมครับผมเจ๊
แม่น ใช่ใช่
ตัดเล่นแล้วก็ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ใช่
โอ้ครับผม
มักตัวเดียวนั่นละ
สอบเป็นการส่วนตัวนะคะ
ส่วนตัว
แต่ถ้าตัดสี่สี่ได้ไหมเจ๊กันเบิ้ลหวยสัญจร
ได้ ได้เหมือนกัน
โอ้ครับผม
ผู้ใดมักตัวใดก็ตัดเอาเนาะ
จ้ะ
ก็ตัดเอานะใครชอบใครตีเป็นตัวเลขไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเผื่อ เอฟ ซี เข้ามาเห็นก็ได้มีโชคมีลาภด้วยกันนะครับผม
ความฝันเจ๊นุช
เจ๊นุชเน้นเป็นพิเศษก็คือสี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
ผู้หญิงตายคืออยู่ได้ละเนาะ
ตายก็
อืม
ยิ่งก็ศูนย์ผู้หญิงก็สี่เนาะตายก็
เอฟ ซีกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
ใช่
ศูนย์โอ้ย
ใช่
โลงก็เป็นโลงสี่เหลี่ยมเนาะ
แม่แมน
แม่น เป็นโล่งฝันเห็นคนตายยืนอยู่หน้าโลงเจ้าของ
แม่น
โอ้
อยู่ซอยกันพี่น้อง
ค่ะ เป็นแนวทางของเจ๊นุชเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อจ้า ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ